สำหรับวันนี้จะมีเครื่อง Cameo V สี่ Pro มาแนะนำที่มาพร้อมหน้ากว้างการตัดชิ้นงานถึง ยี่สิบสี่ นิ้ว และมาพร้อมแผ่นรองตัดขนาด ยี่สิบสี่ นิ้ว อุปกรณ์ที่มีมาในตัวเครื่องจะประกอบไปด้วยใบมีดและอะแดปเตอร์สำหรับใบมีด สำหรับอุปกรณ์ต่อไปจะเป็นอะแดปเตอร์สายไฟสำหรับตัวเครื่อง และจะมีสายไฟทั้งหมด สาม เส้นให้เลือกใช้งาน สาย ยู เอส บี หนึ่ง เส้น บริเวณด้านข้างของตัวเครื่องจะมีปุ่ม power สำหรับเปิดปิดตัวเครื่อง และช่องเสียบสาย ยู เอส บี ช่องเสียบอะแดปเตอร์ บริเวณด้านหน้าตัวเครื่องฝาสามารถเปิดขึ้นได้ ด้านในจะประกอบไปด้วยช่องใส่ใบมีดสองหัว และด้านข้างจะมีช่องสำหรับเก็บอุปกรณ์ ตัวเครื่องรุ่นนี้มากับตัว feed และตัวล็อกสามารถปรับระดับเพื่อยึดวัสดุที่ตัดได้หลายขนาด ตัวเครื่องจะมาพร้อมกับ mat support ตัวป้อนงานแบบถอดประกอบได้ รองรับในการตัดแบบแผ่นและแบบม้วน มาดูวิธีการประกอบ mat support
นำตัวโลประกอบเข้ากับซ้ายขวาของตัวเครื่องได้เลย แล้วก็นำวัสดุตัวนี้มาขัดเอาไว้ ถ้ากรณีที่ประกอบลักษณะแบบนี้จะใช้สำหรับในการตัดกับวัสดุผิวเรียบทั่วไปนะครับ แต่ถ้ากรณีที่ต้องการตัดเฟกที่เป็นม้วนหรือว่าสติกเกอร์ที่เป็นม้วนเนี่ยให้นำตัวแกนที่อยู่ตรงกลางออก ตัวโลเนี่ยสามารถปรับขนาดได้ตามความเหมาะสม หรือว่าตามหน้ากว้างสติกเกอร์ที่ต้องการตัด
สำหรับด้านหลังจะมีใบมีดไว้ตัดเฟกหรือสติกเกอร์แบบม้วน